สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ คือองค์นี้ก็เป็นองค์ที่เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันแบบใหม่ๆซึ่งกันและกันนะครับ ก็บอกได้เลยว่าการเรียนรู้ทางกายภาพของเนื้อพระสมเด็จ วันนี้เรายังไม่แน่ใจว่าอายุจะถึงยุคต้นยุคกลางหรือยุคปลายหรือว่าจะไม่ถึงเลย เราก็ไม่แน่ใจแต่เราก็อยากนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นไปพร้อมๆกับเรา
อ่าเพราะว่ามันมีสิ่งที่ว่าเรายังไม่เคยเห็นกันนะ หลายๆอย่างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็องค์
มีความ งดงาม
องค์นี้ก็จะมีรอยแตกตรงด้านมุมนิดหนึ่งด้วยนะครับเราก็จะดูกันให้ครบองค์เลยครับนี่ครับลุง
อืมโอเคครับ
โอเคครับนี่นะ
อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันคือคราบอะไรนะใครคิดว่ายังไงบ้างนี่ท่านดูดูนะที่เราเจอ
นี่นะฮะก็
แล้วจะมีก้อนตรงกลางอีกแล้วเดี๋ยวเราขยายก้อนตรงกลางอีกนิดนึง
ใช่แล้วครับ อ่านี่นะครับ
อ่าเห็นไหม
ใช่แล้วเราก็มาวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันนะครับ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปอีกซูมไปอีกให้ดูจะจะว่าจะมีความฉ่ำเยิ้มของมี
อ่าเราก็ดูตามหลักการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ
อ่านะครับท่านเห็นไหมครับมีความฉ่ำเยิ้มของเขาอยู่
ก็ เราก็จะดูไปพร้อมๆกันแล้วก็พิจารณาไปพร้อมกันนะครับเรื่องของสีขององค์พระแล้วก็ความเก่าแล้วก็คราบและก็ธรรมชาตินะฮะ
อ่า อ่านะครับ อ่า เห็นไหม มีความฉ่ำเยิ้มนะและเป็นเกล็ดแล้วตอนนี้เราก็จะคืนกลับไปกลับไปให้ดูโดยเนี่ยเห็นไหมก็ยังมีความฉ่ำเยิ้มไม่เห็นอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับเรา
แล้วที่รอบๆข้างๆนั่นให้ให้ให้ดูด้วยนะครับว่านี่คือเป็นเกล็ดแบบนี้เหมือนดอกไม้อ่าเห็นไหมดูนะครับเปรียบเสมือนดอกไม้เลย
อืม แล้วก็เราก็สังเกตเรื่องปริแยก
นี่ อ่า อ่า
แล้วก็การยุบย่นอันนี้เราเห็นการยุบย่นแล้ว
อ่า
แล้วการหดตัว
อ่า
แล้วการเหี่ยวแห้งแล้วการแตกระแหงหลุมบ่อแล้วก็ถึงรูพรุนนะครับ
อ่า แล้วดูแคลไซต์อันนี้ให้ท่านดูไว้นะใช่ไหมเป็นแท่งสวยเลยนะ
ที่เราต้องสังเกตกัน ใช่ครับแคลไซต์
สวยสวยงามมากที่เราซึ่งจะจะเห็นน้อยนะเพราะเราเพิ่งล้างมาพานี้ล้างมาหรือเปล่า
พระองค์นี้ไม่ได้ล้างครับไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างครับ
อ๋อไม่ได้ล้างนะ ถึงว่าดิแคลไซต์ยังอยู่นะอ่าเนี่ยดูนะแล้วเขาเป็นแบบนี้อ่าเดี๋ยวดูก้อนนี้อีกก้อนหนึ่งฮะ
อ๋อดูก้อนสีขาวนี่ครับแบบ
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นมิติ
น่าจะเป็นผงพุทธคุณแล้วเนี่ย
ซึ่ง งอกและยุบในตัวเลยครับ
โอ้โหสวยงามมาก นี่ฮะการยุบย่นของเขาอยู่ในตัวก็หมดและหลากสีเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็มีหลุมหลุมตรงข้างๆทางด้านขวาตรง
ครับผมมีหลุม
ตรงนั้นด้วยนะครับ
อ่าให้ดูให้ดูให้ดู นี่เห็นไหมฮะ
อืมมันเป็นเกล็ดผลึกที่สวยงาม
เก็บผลึกที่สวยงาม
อันนี้เราก็สังเกตเรื่องการเกิดชั้นและการงอกของหินปูนด้วย
อ่า แล้วดูนี่ที่แคลไซต์ที่เขาขึ้นนี่เป็นแคลไซต์ที่ขึ้นที่ยังไม่ละลายเนาะขึ้นมาสวยมาก
อืม แล้วก็เราก็ได้สังเกตไปในตัวด้วยเรื่องการ
อ่า
เกิดผลึกและแคลไซต์
นี่ฮะ
ไปในตัว อันนี้ก็คือสี่หัวข้อแล้วที่เราได้
ครับ อ่า
ให้คะแนนกับพระองค์นี้แล้ว
อ่านี่นี่นี่ดูไหมท่านดูท่านดูท่านดู โอ้โหสวยจริงๆ
แต่ต้องบอกกันก่อนว่าเรายังไม่ทราบนะครับว่าองค์เนี้ยอายุจะถึง
อ่า
ยุค ปลายตอนต้นหรือเปล่า
เราเรา ใช่เราจะต้องเข้าเข้าแลบแน่นอน
แล้วก็เรายังไม่รู้ว่าถึงยุค ยุคปลายตอนต้น หรือว่ายุคปลายตอนกลางหรือว่ายุคตอนปลาย
อ่า
หรือหรือว่าคือสรุปแล้วเรายังไม่ ทราบแน่ชัดว่าองค์เนี้ย
แต่เราเอามาให้ท่านดูก่อน
ถึงทันยุคสมเด็จโตหรือเปล่า ใช่ครับ
นะว่าว่าการเกิดแบบนี้ ซึ่งน้อยองค์นักที่จะเกิด
เพราะยังไงเราก็ต้องส่งแลบเพื่อพิสูจน์อายุ
นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขยายเข้าไปอีกนิดนึงขอดูให้ชัดเจนอีกนิดหนึ่งโอ้สวยเรียกว่า
ของกาลเวลาอีกทีนะครับ
มีประกาย นะเป็นประกายเลย
ใช่ครับ
ท่านเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเราหลีไฟมันนิดเนี่ย เห็นไหมฮะ
เห็นครับ
อย่างกับเพชรเลย
เหมือนอัญมณีเลยครับ
อ่านี่นะครับที่เขาขึ้นมา ทิศทางไม่ต้องพูดถึงเขาก็จะไปตามทางของเขาที่เขาจะนั่นไปนะเนาะใครไปบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วเขาจะไปตามที่เส้นทางของเขาดู
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่า
สวยจริง
คลิปนี้คือเราทำมาเพื่อเรียนรู้
ๆนี่
เรียนรู้เรื่องของกายภาพของเนื้อพระสมเด็จกันนะครับ
อ่า
แต่เราไม่ได้ฟันธงว่าอายุเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่าเรา
เพราะเราต้องส่งแลบกันอีกทีหนึ่ง
ต้องต้องทรงแลบเราจะไม่ฟันธงโดยแค่เราขึ้นมาว่าเห็นความแปลก เห็นความสวยงามในองค์พระว่าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนใช้ไฟดูเนาะ
ครับผม
เอาไฟที่นั่นขึ้นมาอีกนิดนึง
ให้เห็นความแตกต่างระหว่างแสงสะท้อน
เห็นไหมครับ ท่านท่านเห็นไหมดูนะครับ
อ่า
ขึ้นมาจากเนื้อพระเต็มๆ
คือเราจะเห็นอันนี้ถ้าสังเกตคือมันผุดแล้วงอกขึ้นมา เป็นผลึกที่งอกขึ้นมา
แน่นอนเลยนี่แหละนี่แหละที่อยากให้ท่านเห็นมากมันตอนนี้ ถ้าว่าไม่เกรงใจทางนู้นจะบอกว่าฟันธงได้เลยแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งเราสองคนนะครับก็คือผมนะฮะก็
อ่า
ก็ตามช่องเลยครับ ก็คือตะเลยครับ
อ่า
แล้วก็ลุงธนัท
อ่า อ่า
ก็เราก็ทำการคัดแยก
ใช่
ทำการคัดแยกพระที่จะส่งก่อนเข้าแลบ
ใช่ครับเนี่ยฮะ
สำหรับคนที่อยากดูเนื้อพระแล้วคำอธิบายแบบอย่างเงี้ยกับเรา
ครับผม
เพราะถ้าไปเข้าแลบก็ไม่มีแบบอธิบายแบบนี้เลยครับ
ใช่ อ่า
ก็คือ
เราก็อย่างที่บอกว่า คือเราพูดอะไรอย่างเนี้ย เราไปเนี่ย แต่สิ่งที่ดีที่สุดต้องการตรวจสอบ
ใช่
คือการเข้าแลบ
เราได้
นะฮะเอาให้มั่นใจใช่
เราได้มาคัดแยกก่อน
อันนี้ท่านดูเนี่ยหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูอีกไฟอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ่า
เอาโห แต่เวอร์ชันนี้ก็ได้ สวยสวยงามมาก
นี่ฮะ
เป็นไงครับ ดู เรามีระบบไฟหลายระบบ
เพื่อให้เห็นการเพื่อให้เกิดผลึก
เพชรเลยครับท่านเห็นเพชรไหมฮะ
ลุงลองขยายอีกหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
อ่า
เนี่ยมันเห็นแล้ว
ก็
มันจะ
คือที่เราทำเรื่องนี้เพราะว่าเราต้องเรียนรู้เรื่องกายภาพของเนื้อพระสมเด็จแท้นะครับ
นี่เนี่ย
ว่าถึงยุคไหนกันแน่ แล้วถึงยุคของท่านหรือเปล่า
นี่ ใช่ใช่
นะฮะ แล้วก็อยากให้ผู้ที่มีครอบครองพระสมเด็จอยู่
เนี่ยดู อ่า
อยากให้มาตรวจคัดแยกกับเรานะครับ
อ่า
เพราะว่าหนึ่งเราจะได้คัดแยกเก็บ แล้วก็คัดแยกอ่อกได้ถูก
นี นี่นี่นี่ อันนี้เราขยุบลงไปนะ
ใช่ครับรอยยุบ
นี่เราขยุบลงไปนี่นี่ชัดเจนเลย
ยุบย่นหดตัว
ชัดเจนเลยนี่ นี่การหดตัวของเขานี่
แล้วก็มีทั้งงอกทั้งยุบทั้งย่นแล้วก็มีรอยปีแตกด้วยครับ
น่าเห็นไหม โอ้ยสุดโจ้ยตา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 ย
คือ
นี่นี่อะไร
นานๆ นานๆเราจะได้เห็นองค์แบบนี้ที่เป็นผลึกแท่งอย่างนี้สักทีนะครับ
ใช่ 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 นี่ใครจะคิดว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่โลกทำให้เราเนี่ย ธรรมชาติทำให้เราเนี่ย สวยงามได้แบบนี้ อยากให้เห็นอีก
ใช่ครับ
องค์นี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ที่เราสำหรับไว้ให้ใครที่ไม่เคยเห็นมาเห็น
ใช่ครับ แต่เราก็ส่งเข้าแลบก่อน
ต้องยังไง
อ่า
เรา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 ถือว่าเรามีแหละ
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับลุง ก็มีคอมเมนต์มา อาจจะมีคอมเมนต์ว่ารับเช่าหรือเปล่าครับ อะไรเงี้ย ก็เราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้รับ รับเช่านะฮะ
อ่า
แต่เรารับเพื่อการคัดแยกแล้วก็ถามว่าใช่พิสูจน์ก่อนที่ส่งเข้าแลบ
รับพิสูจน์ ความจริง ครับผม
เป็นการคัดแยก แล้วถ้าถามว่า บางคนก็จะถามว่าปล่อยเช่าไหมครับ ลุงคำนี้เราจะว่าไง สำหรับของเราสองคนส่วนตัว
ก็ต้องคุยกัน
ใช่ครับ ถ้าก็ถามว่าถ้ามันสมเหตุสมผลแล้วก็คุณพร้อม
อ่า
เราก็ปล่อยให้เช่าครับ เพราะว่าบารมีของคุณมันอิงมาทางเราอยู่แล้ว
ครับนะ คือพระเลือกเจ้าของนะ
ใช่ครับ พระเลือกเจ้าของนะครับ
พระเลือกเจ้าของพระเลือกเจ้าของนะท่านเป็นเจ้าของพระท่านก็มารับของท่านไป
ใช่ครับผม
เราจะไม่บังคับแล้วท่านต้องนู้นไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
ถ้าท่านเอาพึงพอใจหรือท่านเป็นเจ้าของพระบุญบารมีที่ท่านสร้างกันมาด้วยกันที่จะร่วมอยู่หรือร่วมปก ป้องท่านนะเป็นเสริมบารมีให้ท่าน เป็นพุทธคุณให้ท่านนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยท่านดูก่อนว่าดูคราบ แบบนี้ไม่มีให้เห็นในพระปลอมหรอกครับเนี่ยดูได้เลย เนี่ย โอ้โหยิ่งยิ่งยิ่งส่องยิ่งเจอ
อืม เหมือนเป็นอัญมณี
เนี่ย ครับผม
ของกาแล็กซี่ของเนื้อพระสมเด็จนะฮะ
โอ้ยนี่เนี่ยเนี่ย เสีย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 อย่างเดียวเลยไปบิ่นซะ
ขยาย
โอ้โห
ผมว่าถึงหักครึ่งพุทธคุณก็เต็มอยู่ครับ
ก็นั่นแหละแต่ว่า
นั่นนะฮะแต่ว่า
มันเหมือนเสียรูปลักษณ์ไปนิดนึง
มันเป็นความพิเศษของช่วงกาลเวลา
ท่านเห็นไหมฮะดูเนี่ย น้ำมือมนุษย์ทำไม่ได้แล้วครับแบบนี้ นอกจากธรรมชาติเท่านั้นเดี๋ยวไม่ให้ดูตรงนั้นที่เดียวเราดูให้ดูทั่วไป เราจะมีให้ให้ท่านดูทั่ว องค์ นี่ดูเม็ดนี้ เห็นไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ดูเม็ดนี้
โอ้โห อันนี้ก็แบบ
เนี่ย
ยุบย่น
อย่างนี้แหละครับที่เห็นไหมฮะ
หดแตกปริ
จะทำได้สร้างได้แค่ครั้งละหนึ่งโมเลกุล สวยไหม
งดงามครับ ต้องใช้คำว่างดงาม
สวยชนิดที่ว่า โอ้ย งามจริงๆงามจริงๆเลย
แต่ยังไงเราก็ต้องส่งแลบ
ต้องส่งครับต้องส่งต้องส่ง
ใช่ครับเพราะอย่างน้อยก็เป็นการจดบันทึกถ้าแท้นะครับ ก็เป็นการจดบันทึก
ครับผม เพราะเราต้องบันทึกไว้หมดทำประวัติไว้หมด
ใช่ครับ
ถ้าเราเข้าไปตรวจเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้ ได้บันทึกประวัติเขาไว้หมด
ใช่ว่าพระอันนี้เป็นของใครนะครับก็เหมือน
อ่า ครับผม
เหมือนเป็นโฉนดที่ดินเลย
อ่านี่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 เห็นไหมดู
นี่แหละครับ
การงอกของเขา เห็นไหมสวยไหม
การงอกยุบย่น แล้วก็เรื่องสีคราบเป็นธรรมชาตินะฮะ
อ่า อ่า นั่นแหละครับเนี่ยนี่นี่คือการงอกของเขางอกออกมาจากเนื้อของเขาที่ว่า เหมือนกับความโบราณที่เขาพูดว่าสมเด็จเนี่ย อ่า งอกได้โดยตัวเองนะ
อืม
อ่า นี่ในซอกอ่าแขนนะครับเห็นไหมฮะ ดูเนี่ย เขาจะเป็นของเขา อย่างนี้เลย นี่ที่ผนังคูหาเป็นไงครับ โอ้โหเพชร
อืม
เห็นหรือยังครับ
เป็นผลึกเลยครับผม
เนี่ยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่เขาตามหา
อืม อืม
เราจะไม่เอาอะไรที่มันไม่มีบนพระเลยเนี่ย มาพูดกัน
ใช่แล้วครับ
เราจะไม่นั่นเราจะต้องดู ให้ชัดเจนตรวจสอบให้ชัดเจนเมื่อเราตรวจสอบ แล้วเราจะต้องไปเข้า โอ้ยตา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 ย ท่านเคยเห็นไหมท่านเคยเห็นไหมแบบนี้
อื
เอา
ม
ท่านเคยเห็นกันไหมเนี่ย
งดงามมากครับ งดงามมาก
องค์นี้ถือเป็นองค์พิเศษ
ขอ ขอขยายอีกหน่อยได้ไหมครับ อืม ขยายอีกเลยครับผม
เอาเยอะๆเลยเนาะ
ใช่ครับ จะได้เห็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นแท่งผลึกแบบ ให้ชัดเจนนะฮะ อ่า โอเคครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้แล้วถึงจะแบบเข้าใจกันได้หน่อย
อืม
นี่นะฮะ
โอ้ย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 พระเจ้าพระคุณเห็นไหมครับ
อ่า
เห็นไหม
เห็นใน ก็คือในโพรงนี้งดงามมากเลยครับ
นี่คือเพชร
คือแบบ อืม ที่สุดของที่สุด
อ่า
ก
ในคราบคราบที่เห็นมาอันเนี้ยนะ
็ ไม่ต้องแปลกใจแล้วว่าทำไมคนทั่วโลกถึงอยากจะได้
ไม่ต้องเออ อ่า
ครอบครองแล้วเสริมบารมีตัวเองด้วยพระสมเด็จนะฮะ ก็เรายังไม่รู้ครับว่าองค์นี้จะคู่บุญกับใคร
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ผมอยู่แล้ว
อ่าโอ้โอ้ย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 ท่านเอ๋ยท่านมาชมเถอะครับนี่เดี๋ยวเขาก็จะอ่าละลายเนาะ
อืม ใช่ครับ
อ่าละลายกลายเป็นนี่อันนี้เป็นแล้ว
โอ้โห ลุงขอดูก้อนนี้หนะครับ
นี่
แล้วมีแบบ
โอ้โห
มีโพรง โพรงอยู่ใต้ก้อนนี้ด้วย
ตาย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 แล้วมีด้วยอย่างนี้มีให้ชมด้วย
อือหือ แบบ
อย่างนี้ม
อลังการงานสร้างีเลยครับนี่
มีให้ท่านชมด้วยบุญตาเนาะทุกคนที่ได้เห็น
ใช่ครับ ก็ใครที่เห็นคลิปนี้ผมว่าเป็น
เห็นไหมครับ
เป็นบุญเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เหมือนกับเรา เราก็เห็นแบบเหมือนกัน
โอ้โห ไม่อยากจะเลิกตอนท่านเห็นก้อนนี้ไหมครับนะเห็น
อืม
เห็นไหมก้อนนี้
อันนี้เหมือนการประกอบรวมตัวระหว่างเกล็ดทีละเกล็ดทีละเกล็ดเลยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวอันนี้มันอยู่ในหลุมเนาะแต่อันนี้งอกออกมาพอเขาเริ่มรวมตัวแล้ว
โอ้โห ใช่เลยครับ
นี่เขาเริ่มรวมตัว
แต่ให้สังเกตข้างในที่พื้นที่เป็นเนื้อเหลืองๆข้างในก็งอกขึ้นมาเป็น
ครับผม
ระดับสีของเนื้อพระเลยนะครับ
คือยุบเหี่ยวย่นอะไรนะทุกอย่างมีครบหมดในในองค์พระ
ใช่ครับ
คือตอนนี้ที่แคลไซต์ขึ้นมานี่เขาเคลือบเนื้อจริงนะ
ฉลองทั้งองค์แล้ว
อ่าเนี่ยแล้วข้างล่างนะที่เหลืองๆนั่นน่ะนะคือเป็นเนื้อแท้ๆของพระครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนี่ยนี่
แล้วก็ คือ ที่เหลืองๆนั่นก็คือแคนไซต์ก็ฉลององค์แล้ว
อ่าเห็นไหม
แต่เห็นเป็นเกล็ดผลึกนี้ก็กำลังฉลองใหม่อีกรอบ
อ่านั่นเห็นไหมแล้วท่านที่ท่านเห็นเนี่ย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 มันคืออะไรยิ่งฝ่าดอกไม้แห่งกาลเวลาครับ
อืม อันนี้คือความพิเศษของช่วงเวลาของพระสมเด็จนะครับ
ชัดเจนมากชัดเจนมากแล้วดูก้อนนี้นี่นี่นี่รวมเป็นหลึกเป็นผลึกแล้วก้อนนี้
อืม อืม
นี่เขารวมตัวของเขาแล้วต่อไปเขาจะเปลี่ยนเห็นไหมเขาจะเกิดขึ้นเป็นแบบนี้
แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาเพิ่มไปอีก
จะออกเป็นก้อนอ่าเห็นไหมแต่ท่านเห็นไหมครับเขาจะมี
อืม
สิ่งใช่ไหมนั่นแหละเห็นแต่อันไหนที่ว่ายังกำลังเขาเกิดขึ้นมาใหม่
เราก็จะเห็นชัดๆหน่อยครับที่เกิดขึ้นมาใหม่
อ่าเนี่ยเนี่ยโอ้โห ตาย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  ไม่คิดว่าบุญวาสนาจะได้เห็นอย่างนี้
อืม อลังการมากนี่แบบ
นี่
อันนี้เราดูในตอนกลางวันนะครับ ถ้าตอนกลางคืนเราปิดไฟมืดสนิทนี่แบบจะงดงามมากขนาดนี้
นี่ โอ้โห ทีแรกกะว่าจะนั่นแล้วนะ ประมาทนะเนี่ยนะ
อืม ใช่ครับ ตอนแรกเราลังเล
จะคัดออกอยู่แล้วก็แพ้คัดออกเลย
ใช่ครับ เราต้องบอกก่อน
ที่ไหนได้
ว่าถ้าขึ้นกล้องเงี้ย เรา เราจะทำเพื่อการคัดแยก คัดเก็บพระของเราสองคนส่วนตัวนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเป็นพระที่ปลอม เราคัดออกเลยนะครับ คัดออกเลยไม่ไม่
ไม่เอาไว้ไม่เอาไว้
ไม่ได้เอาเก็บไว้นะครับ แต่ถ้าพระแท้อย่างเงี้ยครับเราก็จะส่งเข้าแลบ
อ่า โอ้โหดูสิครับนะเนื้อข้างล่างยังฉ่ำเลยเนาะ
ในการตรวจสอบ ใช่ แล้วเราก็จด จด คือทำใบเซอร์ ซึ่งเป็นชื่อของเราเอง
อ่าอีนี้เราเราจะเก็บยังไงไม่ให้แคลไซต์นี่นั่นไปเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยสวยซะเหลือเกิน
ชื่อเป็น โอ้โห ความงดงาม อันนี้ให้เห็นเนื้อ
อืม
เนื้อสีขาว
อ่านี่นี่ที่เขารวมตัวที่เราประมาทไปเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ อันนี้คือเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของมวลสารที่รวมตัวกัน
ว่า นี่นี่เป็นไงก้อนนี้
อือหือ
เห็นไหมฮะ
อย่างงดงามครับผม
เป็นเป็นเป็นยังไงครับก้อนนี้ใสกิ๊ก
แล้วกำลังละลายแล้วเริ่มกำลังละลายตัว
ละลายเป็นรวมตัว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 
โอ้โห
โอ้นี่คืออะไรกัน นี่เราเจออะไรเราทำอะไรกันอยู่
<laughs> เรากำลังเรียนรู้ดูกายภาพของเนื้อพระสมเด็จกันอยู่ครับผม
เห็นไหมครับอ่าส่วนนี้ใช่ไหมเขาก็เกิดของเขาเนี่ยแต่นี่เกิดจากอาจจะมีคราบปูนอ่าหรือเป็นพวกอ่าที่สมเด็จท่านอ่าใช้พวกว่านพวกอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ ก็
ก็ไปเลยไปรวมแคลไซต์เขาก็เกิดทุกที่
การระเหิด
ทำให้เป็นอ่าเป็นสีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
การระเหิดระเหยซึ่งออกมาจากชั้นผิว
อ่าเพราะ อ่าเขามาอาจจะเกิดมาจากว่านก็ได้
ใช่ครับ
นั่นแหละที่ที่เป็นแบบนี้แต่ที่ว่าท่านเกิดโดยอิสระเลยเดี๋ยวจะให้ดูที่อิสระเลย
ลุงขอดูตรงรอยแตกหน่อย
ตรงไหนเอ่ย
ตรงรอยแตกที่มุมที่รอยกระเทาะอ่า
นี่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 อ๋อรอยที่แตกใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จะให้ดูว่า
อ่าอันนี้อันนี้รอยแตกธรรมชาติของเขาก่อน
อ่า โอเคครับโอ้โห
ดูเห็นไหม
ยังมีผลึก
เนี่ย หาไหม
ปกคลุมหมดเลยนะครับ
ท่านนึกถึงนะถ้าใครไปล่องเรือที่น้ำตกเอราวัณนะที่กาญบุรีนะ
อืม ครับผม
ให้นึกถึงไว้เลยเหมือนเราที่เราเข้าถ้ำไปแล้วเรือค่อยๆแล่นไปแล้วน้ำตกตกลงมาเนี่ยครับนี่นี่เห็นไหมฮะดูเลยคือต้องเปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสวยไหม
อื ม อันนี้ซึ่งเป็นรอยแตกใหญ่แต่ แต่กำลังจะรักษาตัวเองเลยครับเนี่ย
อ่า นี่อันนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากว่าอามวลสารที่อยู่ใต้ล่างเนี่ยนะกระเทาะขึ้นแล้วดันขึ้นมา
อื ม ครับผม
ดันขึ้นมาเนี่ยดันดัน
องค์นี้พิเศษจริงๆ
อ่าเนี่ยแล้วดูดูเนื้อของเขาเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเนี่ย ดูเห็นไหมเนี่ย
อืม
นี่โอ้ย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 ดอกไม้ดอกไม้
แบบ อืม เราก็จะเห็นมวลสารไปด้วย
ครับผมเดี๋ยวจะไปชมที่รอยแตกเห็นไหมนี่เขาขึ้นหมด ขึ้นทุกอนูแล้ว เขากำลังจะกลืน
อืม
อ่าเนื้อพระองค์นี้เลยนี่นี่ดูเห็นไหม
ใช่แล้วครับ ความฉ่ำมากเลยครับ คือดูด้วยตาเปล่าด้วยภาพนิ่งตอนแรกเนี่ย คือพระแห้งมากนะครับ
เราเกือบจะวางแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวดูรอยแตกที่ รอยแตกที่ใหม่ๆนะฮะ
นี่รอยตาดูดูดู
ใช่ฮะ
นี่ที่แตก
อ่า นี่ฮะ ก็จะเห็นเนื้อแท้ข้างในด้วย เนื้อแท้ๆข้างใน
อ่าเห็นไหมมีมีเม็ด
ก็ยังมีขนาดแตกก็ยังมีแคลไซต์ที่บางๆเล็กๆน้อยๆที่กำลังขึ้นอยู่
อ่าเห็นไหมครับมีเนี่ย นั่นก็ยังมีเม็ดมวลสารอยู่เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยก็ยังเห็นเม็ดมวลสาร
นะ อ่าอยู่ เนี่ย
คือเหตุผลที่แตกออกมาคือทำให้เราเห็นมวลสาร
เนี่ย
ชัดเจนขึ้นด้วย
แล้วแล้วโดยการพระโดยโดยทำด้วยการใช้ handmade แค่จะเห็นมีรูผุดข้างในมันรูเบิ่มเลยเนี่ย คือพระที่ไม่ได้เขาไม่ได้อัดแน่นเหมือนกับใช้เครื่องปั๊มเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยง่ายๆเนี่ย
ก็คือความเป็นธรรมชาตินั่นแหละ
อ่า
เพราะว่ามีโพรงอากาศอยู่ข้างใน
นั่นแหละมีผล
ก็การยุบย่นหดตัวก็เลยทำให้ตรงโพรงตรงนั้นเนี่ย เหมือนเป็นแรงดันอากาศ ซึ่งทำให้แบบปริแตกกระเทาะออกมา
ใช่ นี่ตรงนี้ที่ว่าปิด ออก
ที่หลุดออกไปนะครับ
อ่า
คือปริแตกออกไปนะฮะ
ใช่
นี่นะฮะ
เนี่ยดูนะฮะ
ก็ยังเห็นเนื้อผิว
นี่ตรงนี้ที่แตก
เห็นไหมฮะ ก็ยังเห็นเป็นโพรงอยู่นะฮะมีโพรงอยู่
อ่า เดี๋ยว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 เราต้องใช้ไฟที่สว่างนิดหนึ่งเพื่อให้ท่านเห็น ได้ชัดขึ้น
ใช่นะครับ
อืมเรามีไฟหลายระบบหน่อย
ก็ต้องบอกว่าใครที่ได้ชมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับ ก็กด
โอ้เห็นไหมเนี่ย
กดติดตาม กดถูกใจกด Subscribe ให้เราได้เลยนะครับ
นี่เป็นโพรงนะ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นพวกคราบน้ำว่านน้ำตาล
อื
ที่เขารวมตัวแล้วเขาระเหยออกมาไม่ได้เนาะ
ม ก็เลยดัน
เขาก็ระเบิดทำให้พระเนี่ยเกิด
กัน
ระเบิดขึ้นมา เนี่ยดูเนี่ยตรงนี้นี่ฮะเป็นก้อนเลยเนี่ยครับ
ใช่ ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆครับที
เนี่ยฮะ
่
อันนี้ไม่ได้ หล่นแตกหรืออะไรแตกนะครับท่านเข้าใจนิดหนึ่งเป็นการดันขึ้นมาของเขา
ใช่ครับ ใช่
เป็นการ
ทำให้
เพราะเราได้เก็บเศษไว้แล้วล่ะ
ใช่ครับ
เอาเก็บเศษไว้ยังอยู่ยังอยู่เนี่ยท่านดูตรงนี้แล้วกันนะครับเนี่ยที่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 เขา
นี่ฮะ ที
ทำให้ให้แตก
่
ใช้คำว่าเนื้อระเบิดขึ้นมา
ที่แตกออกมา ใช่ครับ
ท่านจะดูเห็นไหมยังมีหูใสๆของแคลไซต์เห็นไหมครับ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นโชคดีนะครับคือพระองค์นี้ได้ระเบิดผิวของตัวเองตรงมุมนิดเดียวออกมาเพื่อให้เห็นเนื้อแท้จริงๆที่เกิดใหม่อยู่
อ่า ตรงมุมอ่านี่นี่ได้ได้เห็นเนื้อแท้ไหมครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นถ้าลายสันนิษฐานอาจจะผิดนะ หรือจะอะไรถ้าใครมีความรู้ให้บอก
ใช่ครับ
ผมว่าตรงนี้ที่ทำให้ระเบิดขึ้นมาหนึ่งอาจจะเป็นพวกคราบน้ำตาล หรือคราบกล้วยคราบอะไรเนี่ยที่เขาพยายามจะแทรกตัวขึ้น
อืม มีการงอกจากข้างในที่เป็นโพรง
ใช่ไหม เขาพยายามจะแทรกตัวขึ้น แต่เขาขึ้นไม่ได้เขาก็เลยดัน
ใช่ครับ
ทั้งหมดขึ้นมาเลย
ใช่
จนจนจนกลายเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โห
ก็ต้องบอกก่อนว่าพระสมเด็จที่ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับก็ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปนะฮะ
ครับผม
ของเรื่องของกาลเวลามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้ว
นี่ครับนี่คือรอยที่ระเบิดเองโดยธรรมชาติ
ก็ยังงดงามแล้วก็มี
นี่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 เลย
เป็นผลึกแคลไซต์จับกันหมดแล้วครับงอกขึ้นมาเลย
ครับผมนี่ หาชมยากด้วย พระที่ระเบิดขึ้นมาแบบนี้
มันถือว่าเป็นบุญวาสนาและความโชคดีของเรามากเลย
อ่านี่คือการระเบิดของเขาเลยนะเขาระเบิดตัวเขาเองขึ้นมาเพราะว่าด้วยความแรงดันที่ว่าเขาอยากจะ เขาจะออกมาเมื่อออกมาไม่ได้คนเราเหมือนกับว่าน้ำอะนะ
อืม ใช่ครับ
ที่ว่าเราต้มไว้เดือดมากๆเนี่ยเราต้องมีทางระบายให้เขา
มีแรงดันของกายภาพของเนื้อข้างในเกิดขึ้นนะ
อ่า ใช่ อ่าแต่แต่เขาหาทางออกไม่ได้ก็นี่แหละครับ เขาก็รวมตัวของเขาเขาอาจจะอาจเป็นแก๊สหรือเป็นอะไรไว้ก็ได้
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหม
ลุงหยุดไว้ตรงภาพนี้ดีกว่าครับมันงดงามจับใจมากเลย
อ่า จับใจจับ
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องขอจบคลิปเราเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็กดติดตาม
อ่า
พวกเราด้วยนะครับ
อ่า
โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยเจอกันต่อนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม